สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ลงพื้นที่ติดตามเชิงรุกกรณีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่สาธารณะที่หาดบางเทานั่นเองค่ะ นายสุวัฒน์ สาวรันผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ค่ะลงพื้นที่ติดตามเชิงรุกกรณีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่สาธารณะหาดบางเทาหมู่ที่ 3 ตำบลเชิงทะเลอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตภายใต้โครงการป้องกันปราบปรามและลดคดีทุจริตในพื้นที่ร่วมการสมาชิกชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดภูเก็ตโดยบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
และก็จากการลงพื้นที่นะคะพบว่าอาคารที่กำลังดำเนินการก่อสร้าง สิ่งปลูกสร้างที่ได้ขึ้นโครงไว้เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาได้มีการลงพื้นที่ในครั้งแรก ปัจจุบันได้มีการทำการรื้อถอนออกแล้วนะคะ เหลือแต่โครงฐานข้างล่างเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังพบจุดบริเวณที่คาดว่าเป็นพื้นที่สาธารณะ มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มขึ้น เช่นร้านอาหารที่มีการสร้างการก่อสร้าง คาดว่าลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ชายหาด โรงแรมหลายแห่งก็มีการนำเอาก้อนหินขนาดใหญ่จำนวนมากมาตั้งไว้ โดยอ้างว่าเพื่อลดแรงกระแทกของคลื่น การสร้างพื้นที่พักผ่อนของโรงแรมนะคะลุกล้ำพื้นที่เข้ามารวมถึงกำแพงดิน กำแพงหิน กั้นทางบริเวณชายหาดทำให้ผู้คนไม่สามารถเดินบริเวณหาดสาธารณะได้ค่ะ
โดยปปช.ประจำจังหวัดภูเก็ตนะคะได้ให้ข้อเสนอแนะในเบื้องต้นแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยให้การตั้งป้ายไวนิลนะคะในเรื่องของการแจ้งให้ผู้ประกอบการทราบว่าที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่สาธารณะและรุกล้ำลำน้ำให้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างและสิ่งของต่างๆที่ได้มีการตั้งหรือวางไว้ออกทั้งหมดทั้งผู้ประกอบการโรงแรมในพื้นที่ร้านอาหารหรือผู้ประกอบการประเภทอื่นที่อยู่ในพื้นที่บริเวณหาดบางเทาทั้งหมดค่ะโดยกรมน.จังหวัดภูเก็ตก็ได้ให้ข้อเสนอแนะเช่นเดียวกันโดยมุ่งเน้นให้มีการติดประกาศหรือว่าติดป้ายเพื่อแจ้งให้กับผู้ประกอบการที่กำลังจะดำเนินการหรือดำเนินการแล้วได้รับทราบทั่วกันค่ะ